สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกณฑ์
น้องกาย
วันนี้นะ
<laughs> แก๊งจักรยานจะไปแว้นไหนฮะ
มาดามแอนพาช็อปจะไปวัน 7-Eleven
มีแต่พาชินนะ
<laughs> คือวันนี้ขับจักรยานไปเหรอ
ใช่
<laughs> ทำไมอ่ะไม่ขับรถไม่มีที่จอด
ก็ รถไม่มีที่จอด
โอเค วันนี้จะไปตามหาอะไร
ใช่ จะไปหาไอเทมเด็ดที่เขาออกมาใหม่นะคะก็จะมี
แล้วทำไมเกณฑ์หน้าทิ่มอย่างนั้นล่ะคะ
ไอติมคิทแคทกับอะไรนะ ชานมอะไรเนี่ย ชื่ออะไรไม่รู้
ชานมไต้หวัน
ไต้หวัน
ใช่ค่ะ
โอเค อ่ะเบบี้เกนบินอ่ะ
ป้าทำไมรถมันกระดึกกระดึกอย่างเงี้ย
<laughs> กระดึกกระดึกอะไรมาม้านั่นแหละ ฮะ
มันอย่างเงี้ยได้
เอามันก็เป็นโชคอ่ะ
อ่ะ โอเค
โอเค ไปดีๆนะฮะ
งั้นเดี๋ยวไปดูซิว่าเราจะได้กินหรือเปล่า
เบบี้เกน เบบี้เกนบิน
มันไปเกณฑ์หน้า
ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่จอดจักรยานของเราแล้วนี่ โอ้ อยู่ที่ตลาดนั่นเองนะคะไปแล้วเรา เดินไปเซเว่นกันอีกนิดหนึ่ง อุ้ย น้องหมาน่ารัก ตัวแบบว่าถังมากเลยเกส นี่นะคะ เซเว่นแถวบ้านเรา ต้องปั่นจักรยานมาเพราะไม่มีที่จอดรถ
เนี่ยตรงนี้แถวหน้าปากซอย
ไปเดิน พี่แกน มาเที่ยวเซเว่นเหรอครับ มาเที่ยวเซเว่นเหรอครับลูก ฮะ ไปตามหาของกินกันนะ
อย่างแรกเราไปหาคิทแคทก่อน ใช่ไหม
ไปดูก่อน มีไหมคะ มีไหม
มีแล้วซื้อเลย
มีแต่แบบนี้ค่ะ
มีอะไร โอ้ยนี่ไง อันนี้แหละที่เราตามหา
อันนี้คือครั้ง
เห็นโฆษณาแบบ
ปกติหนูกินอันนี้อยู่แล้ว
ใน YouTube มานานแล้ว
ใช่
คือมาม่าเคยกินแต่อันเนี้ยโอริโออ่ะ เคยกินแต่โอริโออันนี้
อันนี้ก็หนูหมายถึงอันนี้มันก่อนที่เมื่อกี้หนูบอกมาม่ากินแล้วค่ะ
ใช่
กินแล้วใช่ไหม อร่อยไหม
หนูก็กินแล้ว
มันหวานไปนิดนึง
หวานไปนิดนึงใช่ป่ะ มาม่าไม่เคยกิน เดี๋ยวมาม่าจะซื้อกลับไป
มีชีสด้วย
เดี๋ยว ใส่ตู้ไว้ก่อนมันมีเยอะ เราไม่ต้องแย่ง เดี๋ยวเราค่อยมาเอาเพราะเดี๋ยวมันละลาย โอเค แท่งหนึ่งเนี่ย 30 บาท อันนี้ mission 1 complete แล้วไป เดี๋ยวเราไปตามหาชานม เกสเดินตรงตุ๊ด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 
ชานมไต้หวัน
ตุ๊ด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  เรารู้สึกว่าเราจะเดินอ้อมนะคะ
ใช่มาม่า
มาม่าไม่ค่อยได้มาเซเว่นเนี้ย ฮะ
ตู้นี้ไม่มีค่ะ
มีไหม
ไม่
เขาบอกว่าอยู่ตู้แช่นมอ่ะ
แค่นมมี
อันนี้ก็ไม่มี ไม่มี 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 ตึงตึงตึง มีไหมคะ
ตู้นี้ก็แช่นมแต่
เราถามพี่เขาดีกว่าไหม เกต
ฮะ
เราถามพี่เขาดีกว่าไหม
เออลองถามดู
นี่ถามพี่เขา เดินไปถาม
พี่คะชานมไต้หวัน ยังไม่เข้า
ยังไม่เข้า สาขานี้ยังไม่มาเงี้ยว
<laughs>
เสียใจ
นี่หมาเมื่อกี้หนูแอบเห็น
อดเลย
ดู
อะไร
กระป๋องโค้กออกแบบใหม่ค่ะ
เขาคือใคร
Blackpink Blackpink
<laughs> มาไม่รู้จัก รู้จักแบ็คพิงค์แต่ไม่รู้จำหน้าไม่ได้ว่าใครเป็น
เพราะว่าไม่ เพราะว่าปกติอ่ะ
อันนี้โร
ใคร
หนูไม่ค่อยเห็นสาขา
เซ่
รู้จักลิซ่าคนเดียว
ทั่วไปหนูลองหา เอ้า ดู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 เบบี้เกนจะเอาเนี่ยดู
อ่ะ
นู่น
เห็นไหม
แล้วพี่เกณฑ์จะเอาอะไร
เบบี้เกนจะเอา
เอาอะไร
อ๋อนู่นนู่นนู่นน่ะเอา
เอาสาวเหรอ
โอ้ยพี่เกณฑ์ชอบสาว
<laughs>
นู่น
อ่ะสรุปว่าชานมของแม่
ให้สาวเยอะๆ
Mission Complete เอ้ย
ไม่ uncomplete
ไม่
incomplete
incomplete
ใช่ค่ะโอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวเราจะได้ไอติมไปอย่างเดียวเนาะก็เดี๋ยวเอาเป็นงี้ดีกว่าคลิปนี้แม่แอนจบหรือไม่จบดีอะ
โอ้ยเจ็บ
เดี๋ยวขอเดินดูก่อนแล้วกันว่าจะได้ของอะไรบ้างเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวมาม่านะจะ ตามหาเซเว่นเรื่อยๆว่าเราจะ แวะกี่เซเว่นถึงจะหาไอชานมตัวนั้นเจอนะคะให้ทีมงานขึ้นภาพขึ้นด้วยละกันเผื่อใครยังนึกไม่ออกว่ามันหน้าตาเป็นยังไงแต่ว่า
ไม่ถ้าเกิดมาเจอแล้วอ่ะ
มันเป็นไวรัลใน Facebook มากเลย
ใช่
นี่ไงยังนึกไม่
ตอนนี้
ในจีหนูก็เห็นเยอะมากเลยค่ะ
ออก
ไกลยังนึกไม่ออกเหรอ
อ่ะ
อ่ะ
ไม่เคยเห็น
กินแล้วที่เรากินที่ไต้หวันบ่อยๆไง เนาะ
ไม่รู้
เอางี้โอเคตามนี้ก็เดี๋ยวเราจะแวะเซเว่นเรื่อยๆลองดูว่าอันนี้เป็นเซเว่นที่1เนาะว่าทั้งหมดแม่จะต้องแวะกี่เซเว่นนะคะแต่วันนี้ที่แน่ๆคือเราได้ไอติมคิทแคทแล้วแหละ
มีแต่
เบบี้ เบบี้รู้เรื่องไหม เบบี้รู้เรื่องไหมเบบี้ เบบี้รู้เรื่องไหมเบบี้บอกว่าพอใจแล้วเบบี้ได้มาเที่ยวใช่ไหมครับนี่เราใส่ไปอุ้มมาอย่างนี้ ใช่ไหมครับ
กายหยิบของมาด้วยนะ
น้องก็มองกล้องน้องมองของเล่นสิน้อง น้องมองของเล่นสิ มองกล้องนะเด็กคนนี้ไม่สู้กล้องจริงๆเลย เขาอยากได้ไหมลูกฮะ
ข้างในมันมีให้ประดับตกแต่งด้วยนะ
เดี๋ยวพี่เกณฑ์พอใจ ตอนนี้นะคะเรากลับมาถึงบ้านแล้วโอ้ยวุ่นวายมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเบบี้เกน
ลอล่ามาลอล่ามา ลองล่าน้องล่าเบบี้
เบบี้เกน เบบี้เกนเบบี้เกนเดี๋ยวเราจะมาชิมไอติมคิทแคทกันนะคะ
เบบี้ราคาไปแล้ว
หนึ่งในนั้นเป็นของหนูแน่นอน
ไม่จะบอกว่าอย่างหนึ่งที่แม่แอนว่ารู้สึกชอบมากเลยคืออะไรรู้ป่ะ
ขอขัด
ซองเขาเป็นซองกระดาษ
กระดาษ
นะรักโลกรักโลกนะคะแต่ข้างในก็เคลือบพลาสติกอยู่ดีป่ะ
ดีต่อโลกนะ รักโลก ยูโรบอกว่ามีส่วนแบ่งให้ยูโรไหม
ไม่ป๊าป๊า
ฮะ
นี่
ได้ไหมมีไหม
อย่า
ฮะ
กายกินไว้ไม่แบ่งเลยนี่แท่งเขาเกสอย่าพึ่งสิแท่งเขาก็จะเป็นแบบวงรีประมาณนี้นะคะเท่า
ไม่มีอ่ะ แมกนัมอ่ะ พอแมกนัม
หมาหมาเป็นคนซื้อ
พอๆกับแมกนัมนะ
เออ
เออนี่มีหลังๆมีออกมาหลายอย่างนะมีโอวัลตินออกมาด้วย
เวท
ใช่โอวัล
เหรอ
อร่อยเหมือนกัน
ติน
อร่อย
หนูชอบโอวัลตินมากกว่า kit kat อีกค่ะ ถูกกว่า5 บาทกว่า25 บาท
อร่อยป้ากินแล้ว
อันนี้ข้างในอ่ะ เหมือนรสวานิลาธรรมดา แต่ว่าข้างนอกอ่ะก็คือแบบ
รสชาติคิทแคท
เอา kit kat มาป่น
ไปเกตมากินมั่ง อ่ะ
มาว่าก็อร่อยดีเอ้ยใกล้ถือดีๆสิลูกนะ
โอ้ยอร่อยกว่าปันธง
อืม
เหรอ
อืม
ในแท่งนึงต้องเท่าไหร่อ่ะ30 บาท
30โอวัลติน
โอวัลตินอร่อยกว่าเหรอ
อืม
อร่อยกว่า
งั้นเดี๋ยวต้องลองอ่ะใครกินโอวัลตินแล้วบ้างนะคะ
กรอบกว่าด้วย
ก็ คอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันหรือใครเคยกินทั้งสองรสนะ ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าชอบอันไหนมากกว่ากันนะคะโอเคอันนี้ก็เป็นอันจบภารกิจหนึ่งภารกิจแล้วที่เราแบบได้ชิมไอติมคิทแคทนะคะ
ไม่หมาตัวนึงอยากกินไอติม
แม่แอนว่าก็มันใช้ได้นะแต่เดี๋ยวเราจะไปตามหาชานมไต้หวันกันต่อค่ะ นี่ค่ะแม่แอนนะ มาทำธุระแถวสีลมแต่ว่าแอบเห็นเขามีบูธอะ ชานมที่เราตามหาด้วยนี่ค่ะดูนี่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 นะคะ นี่เลย เจ้าขวดนี้นี่แหละที่เราตามหาแต่เมื่อกี้แอบไปถามเขาเขาบอกว่า เขาไม่ขายค่ะเขาจะแจกชิมตอนประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ซึ่งตอนนี้เวลาคือ บ่ายโมง 12 นาทีแม่คงไม่รอแหละแบบ เสียใจเสียดายมากอะแต่ว่าตรงนี้มีเซเว่นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในเซเว่นเขาจะมีหรือเปล่าคือดูดิแบบล้นตู้มากเลยแจกชิมไม่ขายค่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ขายค่ะตรงนี้นะคะเป็นเซเว่นที่อยู่ของตึกหน้าที่แม่แอนมาทำธุระเดี๋ยวเราเข้าไปตามหากันดีกว่าเขาบอกว่ามันน่าจะอยู่ตรงแผนกตู้แช่เย็นใช่ปะ พาไปเดินดูเลย ตึ้ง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 ตรงนี้ ดูแล้วก็ไม่มีอ่ะ มีไหม ไม่มีอยู่ดีอ่ะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวกบริเวณนมทั้งหลายแหล่ โอ้ย สรุปเซเว่นที่2ของเราก็ชวดนะคะเราไปดูมาแล้วไม่มีซึ่ง เมื่อไหร่จะได้กินก็ไม่รู้ว่ามันแม่แอนมองรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นการตลาดของเขาแน่ๆเลยที่ทำให้มันแบบขาดนิดๆอะไรอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวเราไปต่อเซเว่นที่3กันค่ะสุดท้ายนะคะแม่แอนจอดรถเพราะว่าน้องเกณหลับอยู่นะคะเราก็ขอแบบว่า
ชานมไต้หวันพร้อมดื่ม just drink ค่ะ หยิบชิมได้เลย
ไม่มีขายเราก็ซื้อชิมเองก็ได้ <laughs> ไม่ใช่ไม่มีขายนะคะเราก็หยิบชิมหน่อยก็ได้ค่ะได้กินแค่นี้ใช่ไหม <laughs> น้อยมากไม่พอยาไส้หรอก และอร่อย รสชาติเข้มข้น สมกับที่ตามหาหลายคนเขาบอกว่ามันหวานนิดนึงอะไรเงี้ยนะคะ คือณตอนนี้แม่แอนว่า มันหาซื้อยากมากอ่ะ เราว่าจะไม่ตามหาแล้ว ขออนุญาตจบคลิปเท่านี้ดีกว่า เพราะว่าเราได้ชิมตามประสงค์แล้ว รสชาติเหมือนที่ไต้หวันเลยนะคะ หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยหวานไปนิดนึงอะไรประมาณนี้ ซึ่งแม่แอนว่าเขาทำให้เหมาะสมกับรสที่คนไทยชอบทานอะไรเงี้ย สำหรับใครที่บอกว่ามันหวานเกินไปก็อาจจะใส่น้ำแข็งนิดนึงก็ได้นะ แก้ขัดแก้ขัดโอเคนะคะ ถ้างั้นขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ เพราะว่ายังไงก็ตามหาไม่เจอ เราอาจจะต้องทิ้งช่วงเวลาให้เขาแบบว่า มีขายกระจายสินค้าได้ดีๆเนาะ แอบบอกว่ามันอาจจะเป็นแบบเขาเรียกไงอะ กลไกการตลาดของเขาที่ทำให้ขาดคนอยากซื้อกันนิดนึงอะตามหาแบบว่าสุดๆเลยนะคะ โอเค งั้นวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง IG และก็ Facebook นะจ๊ะ